Maybelline. Want it, I bought it. Got it, I flaunt it. Let me get that, let me get that, let me get that, let me get that. Let me get that, let me get that, let me get that, let me get that.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครมีติดแต่ Soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้พูดเลยว่าฉันเป็นสาวก Maybelline รายงานตัวแล้วค่ะ เพราะเขาออกรองพื้นใหม่ ฉันจะไม่ลองได้ยังไง วันนี้นะคะก็คือจะมาลองแล้วก็มาทดสอบความเลิศมาพิสูจน์แบบสับไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Maybelline Super Stay Active Wear Foundation นะคะเขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้มันสุดจะทน สามสิบ ชั่วโมงไปเลยค่ะ ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว สามสิบ ชั่วโมงก็คือทั้งวันทั้งคืนตีห้าถึงแบบเกินตีห้าอีกวันหนึ่งเขาเกิดมาเพื่อแก้ปัญหารองพื้นหนานะฮะ แล้วก็ไม่สบายผิวแล้วก็เยิ้มติดแมสนั่นเอง น้องตัวนี้ก็คือมาเพื่อฆ่าแผดเผาทุกปัญหาให้มันหมดไป พูดเลยว่ารองพื้นฝาขาวสูตรใหม่ตัวนี้นะคะ ปกปิดติดทนสบายผิวกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อด้วย ที่สำคัญก็คือไม่ติดแมสนะคะ แต่ติดผิวดีมาก เขาเคลมว่าสัมผัสมันแบบมีความเบาหวิว ดุจอากาศไปเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะหลังจากแต่งหน้าเสร็จเราจะออกไปทำกิจกรรมกันด้วยเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเลิศจริงหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะแบบออกไปกินข้าวไปคาเฟ่แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตนะคะทุกคน พูดเลยว่าพิสูจน์ได้ดีมากแล้วเป็นคอนเสิร์ต outdoor จ้ะ ทำไงดี นี่นะคะทุกคนมีทั้งหมด หก เฉดสีแบบนี้เลยนะคะ มีตั้งแต่โทนขาวไปจนถึงโทนเข้มแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาสวอชให้ดูที่หน้าเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลือกด้วยว่าเราควรที่จะใช้สีอะไร เริ่มจาก หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่เราก็รู้ว่าเราไม่น่าใช้สีนี้ได้ หนึ่งหนึ่งศูนย์จ้าโอ้โห สว่างขั้นสุดต่อไปนะคะ หนึ่งสองศูนย์ นี่มันก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้จะมีความแบบ undertone ออกชมพูขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังมีความติดเหลืองอยู่นิดนึงแบบกลางๆนะฮะ ต่อไปนะคะเบอร์หนึ่งสองแปดสติใช้สีนี้แน่เลย เพราะว่า Maybelline ทีไรก็คือเราก็คือใช้เบอร์หนึ่งสองแปดตลอด เมื่อก่อนใช้สองสองศูนย์แต่ว่าช่วงหลังก็คือแบบเหมือนผิวมันสว่างขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยใช้ สองสองศูนย์ ไม่ได้ แล้วก็สียอดนิยมนะคะ คือ หนึ่งสองศูนย์ กับ หนึ่งสองแปด เนี่ยเขาเป็นสีที่แบบฮอตฮิตแบบสุดๆ อันนี้ สองสองศูนย์ เห็นไหมว่ามันแบบมีความเข้มกว่าผิวเราไปนิดนึง และอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น สามหนึ่งศูนย์ จ้า นี่ คิดว่าอยู่แล้วว่า Soundtiss ก็ต้อง หนึ่งสองแปด เท่านั้นตลอดไป เราชอบมากที่แบบรองพื้นในเครือ Maybelline เขาจะมีสีที่แบบเหมือนกันอะคือสมมติว่าเราใช้ Maybelline Fit Me เบอร์หนึ่งสองแปด อะไรเงี้ย รุ่นอื่นๆของ Maybelline อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เบอร์หนึ่งสองแปด หมดเลย เพราะฉะนั้นมันเลือกง่ายมากเวลาที่แบบเลือกเฉดสีที่เราต้องการนะฮะ มาเดี๋ยวเริ่มทาให้ดูนะคะทุกคน เราจะใช้มือลงเลยนะคะ เผื่อว่าคนที่บ้านเนี่ยไม่มีฟองน้ำหรือไม่มีแปรงอะไรเงี้ย ก็ใช้มือลงให้ดูเลยละกัน เนื้อเขาค่อนข้างที่จะแบบ matte มากนะคะ แต่ว่าเออมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะทุกคนนะเนี่ย ด้วยความที่เราแตะมาแค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่ามันทาเกลี่ยง่ายมากเลยแล้ว matte ไวมากพี่สาว เซ็ตตัวไวสุดๆ อันนี้ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ ชิลมากดูเด็นิ้วเกลี่ยแบบง่ายมาก อุ้ยทุกคนแล้วมันแบบมันเบลอรูขุมขนได้ดีมากเลยอะมันแบบมันเนียนอะดูเด็ มันเนียนมากเลยผิวเนียนมาก เอาละได้ลูกรักคนใหม่ คือมันบางเบามากเลยทุกคนทาไปแล้วแบบเหมือนทาอากาศเนี่ยตอนเนี้ยคือพยายามแบบขยับหน้าเพราะอยากรู้ว่าแบบมันจะรู้สึกไหม คือไม่ค่อยรู้สึกเลยอะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีความแบบคุมมันแล้วก็เป็นสูตร oil free ด้วยนะคะ คือมันจะไม่ทำให้เกิดการอุดตัน ซึ่งอันนี้เลิศเพราะฉันก็คือเป็นสิวอุดตันเก่งมากเนี่ยทุกคนเราแต้มนิดเดียวมันทาได้ทั่วหน้าแล้วอะอ่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูตรงคางมันจะมีรอยสิวเยอะแยะมากมายให้ดู before after นี่จ้ะ ฮ่าเวอร์มากเวอร์มากทุกคนปกปิดดีมาก มัน Amazing มากตอนนี้เพราะว่าเนื้อมันบาง แต่มันปกปิดดีมาก แล้วมันก็ matte แต่มันไม่หนักผิว เฮ้ยอ่ะลงใต้ตานิดนึงทุกคน เพราะว่าใต้ตาเรายังมีความแบบคล้ำๆอยู่นะคะ อันนี้คือเราไม่ได้แตะคอนซีลเลอร์เลยนะ ใช้นิ้วเกลี่ยได้ประเด็นอะเกลี่ยง่ายมาก
Ain't no one gonna be like me, be like, be, be like me.
อืมเธอเวอร์มาก จบ เคาะ อันนี้เลิศ อันนี้คือเลิศมากทุกคน
I'm gonna be, I'm, I'm gonna be me. Look at all these
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะคะทุกคนว่างานที่ได้เนี่ยจะมันจะเป็นแบบงานผิว matte แบบ matte เลย matte มาก <laughs> แต่ว่าบางเบามากๆนะคะ แล้วก็ปกปิดดีมากๆ อันนี้เราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลย แล้วคือสิวที่คางเรา มันไม่ใช่สิวอ่อนที่แบบสีแบบอ่อนๆ ปกปิดง่ายอะไรเงี้ย สีแดงคือแบบเพิ่งกดสิวมาเลยนะคะ ปกปิดดีมากๆนะคะ ที่สำคัญคือบางเบามากเหมือนทาอากาศไปเลยจ้ะ ที่สำคัญนะคะคือมันไม่หนักผิวเลย อันนี้เลิศปรบมือให้เลยอะ นวัตกรรมมาเดี๋ยวอีกครึ่งนึงนะคะ เราจะลองใช้ด้วยฟองน้ำนะคะ จริงๆมันบางเบาอยู่แล้วแต่ว่าพอลงด้วยฟองน้ำเนี่ยมันจะยิ่งทำให้รองพื้นที่เราลงอ่ะมันเบาเข้าไปอีกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอใช้ฟองน้ำแล้วมันยังปกปิดดีอยู่หรือเปล่า ทุกคนอันนี้คือเรากดมาแค่ปั๊มเดียวแล้วเรายังใช้มันไม่หมดด้วยซ้ำดูดิคือมันใช้แบบนิดเดียวเท่านั้นไม่เปลืองเลิศชอบ
Ooh. Mm.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราลงรองพื้นทั่วทั้งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะแล้วก็ไปพิสูจน์กันข้างนอกแบบ สามสิบ ชั่วโมงนี่ฉันจะพิสูจน์ยังไงให้มันถึง สามสิบ ชั่วโมงเหรอจ๊ะ <laughs> แต่นั่นแหละจะพยายามออกไปข้างนอกแล้วก็บุกป่าฝ่าดงให้ถึงที่สุดนะคะทุกคนจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยติดทนนาน สามสิบ ชั่วโมงจริงหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาแมสที่เราใช้ทั้งวันเนี่ยมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่ามันไม่ติดแมสจริงไหมแล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนสามารถไปซื้อได้แล้วนะคะ ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท รีบไปตุนรีบไปซื้อเลยจ้ะเพราะว่าฉันเชื่อว่าทุกคนจะต้อง ของมันต้องมีอีกแล้ว อันนี้มันเลิศมันเหมาะกับอากาศประเทศไทยมาก แต่เราชอบที่มัน matte แต่ว่ายังดูสุขภาพดีอ่ะ มันไม่ได้ matte แห้งแบบแห้งกรังเหมือนหน้าแบบหน้าโบกแป้งมาอะไรเงี้ย เออ มันก็คือเลิศมาก เดี๋ยวเราขอตัวไปแต่งหน้าต่อก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาจ้า
Maybelline. Want it, I bought it. Got it, I flaunt it. Let me get that, let me get that, let me get that, let me get that.
Let me get that, let me get that, let me get that, let me get that.
แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน ซึ่งคิดก่อนว่าใส่ชุดไหนไปข้างนอก วันนี้น่าจะไปแบบกระหน่ำ summer sale อยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวออกไปข้างนอกเลยละกัน แล้วก็จะบอกว่าพอแต่งหน้า finish look ออกมาแล้วก็คือผิวเป๊ะมาก ตอนนี้คือผิวแบบผิว matte พร้อมสู้กับแดดประเทศไทยสุดๆ โอเค เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราแบบกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะจะตั้งกล้องไว้ที่เดิมเลย Hello ผมฟูมากขอโทษนะทุกคน อย่างที่บอกว่าชุดของเราอาจจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราไปคอนเสิร์ตมานะคะ ก็เลยแบบเปลี่ยนชุดให้มันไม่ร้อนสักหน่อย ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบแล้วนะคะ ก็คือผ่านไปแบบทั้งวันจริงๆนะ ถือว่าโอเคเลยนะ คือรองพื้นก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้แมสที่เราใส่ในวันนี้นะคะ นี่ทุกคนเนี่ยอ่ะเห็นไหมมันจะยังมีนิดหน่อยตรงแบบบริเวณที่มันถูมากๆอะไรเงี้ย อย่างที่เราเคยบอกนะคะว่าการที่เราจะหารองพื้นที่ไม่ติดแมสแบบไม่ติดเลยคือการไม่ทา <laughs> มันอยู่ที่ว่ามันติดมากติดน้อยนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าติดน้อยน้อยมากๆ ตรงบริเวณที่แบบอย่างเช่นตรงสันจมูกตรงเนี้ยคือยังไงมันก็จะมีมีสีติดออกมานิดนึงอยู่แล้วเพราะว่ามันถูตลอดเวลาทุกคนนึกออกใช่ไหมแต่ว่าตรงบริเวณอื่นตรงบริเวณแก้มอะไรเงี้ยอันนี้คือแทบไม่เห็นเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราไปคอนเสิร์ตที่เป็น outdoor นะคะ กลางแจ้งไม่มีแอร์เลยนะคะ วันนี้แทบไม่ได้อยู่ห้องแอร์เลย ถือว่าแบบโอเคมากๆคอนเสิร์ตดีมากทุกคนนี่นอกเรื่องนิดนึงคือคอนเสิร์ตแบบดีมากเหลือเกินเฮนรี่ เอาไปเลยทั้งใจ ใครที่อยากจะไปซื้อตามนะคะ ก็ไปลองกันได้เลยนะคะ ทุกคนราคาแบบหลักร้อยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ให้เป็นแบบหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจให้กับทุกคนที่รู้สึกว่าอยากจะลองใช้ตัวนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ใครที่ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ